สวัสดีครับ บริษัทชั้นนำ ออกมาแถลงการ มันก็คือการปัสสาวะ มันเพียงแต่เป็นการปัสสาวะให้พ้นตัวเอง ยังไม่ได้สำนึกยังไม่ได้รู้สึกรับรู้ถึงพฤติกรรมของตัวเอง ยังคงโบ้ยความผิดไปให้คนนั้นให้คนนี้ให้ฝ่ายนั้นให้ฝ่ายนี้ นี่มันแสดงออกมันบ่งบอกว่าบริษัทนี้ไม่มีวัฒนธรรม ไม่มีวัฒนธรรมเพื่อสังคมของบริษัทนี้ ไม่มีธรรมาธิบาล ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยปกติและบริษัทชั้นนำทุกบริษัทเขาก็ต่าง รักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะภาพลักษณ์เรื่องสังคม เรื่องวัฒนธรรมต่างๆ บริษัทต่างๆ เน้นย้ำสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองเป็นคนมีวัฒนธรรม เป็นคนรับผิดชอบ เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาล นี่คือบริษัทชั้นนำที่เขาพยายามแสดงออกในการโฆษณา เพื่อให้สังคมรับรู้รับทราบว่า บริษัทของตัวเองนั้น รับผิดชอบต่อสังคม แต่จากที่ลุงอ่านดู จากที่ลุงอ่านคำแถลงการ ก็ไม่ปรากฏ ชัดว่าบริษัทนี้รับผิดชอบใดๆต่อสังคม โดยปกติและบริษัทเวลาเขาจะจ้าง ใครไปทำโฆษณาใครไปทำคอนเทนต์เรื่องอะไร ต้องได้รับการอนุมัติได้รับการเห็นชอบจากบริษัท และการที่จะไปเลือกบริษัทการที่จะไปเลือกพรีเซนเตอร์มาแสดง เขาก็ต้องรู้ภูมิหลังดีว่าพรีเซนเตอร์คนนั้นมีประวัติเป็นมาอย่างไร นี่คือบริษัทต่างๆที่เขาต้องดู บางบริษัท ที่เขารับผิดชอบ มีวัฒนธรรมขององค์กรตัวเองเขายังบีบบังคับให้ ผู้ที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวเองนั้นต้องทำตัวอยู่ในกรอบตรงนั้นทำตัวอยู่ในกรอบอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ใช่นึกจะทำอะไรก็ทำ ไม่ใช่จะไปโฆษณาจะไปพูดจะไปว่าอะไรตรงไหนก็ทำ ไม่ได้ นั่นคือบริษัทชั้นนำ บริษัทที่เขารับผิดชอบต่อสังคมบริษัทที่เขามีธรรมาภิบาล แล้วบริษัทนี้มีไหม หากถามลุง ว่าไม่รู้ภูมิหลังหรือว่าพรีเซนเตอร์ที่มันไป คอนเทนต์งานที่ไปแสดงในงาน โฆษณาให้กับตัวเองนั้น มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ลุงเชื่อว่า ผู้บริหารในบริษัทนี้ รู้ดีทราบดี ว่า คนเหล่านี้คนกลุ่มนี้ มันมีแนวคิดมีแนวทาง กระทำสิ่งใดต่อสังคมกระทำอย่างไรต่อวัฒนธรรมของประเทศไทย ลุงเชื่อว่าบริษัทนี้ผู้บริหารบริษัทนี้ ย่อมรู้ย่อมทราบดี เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญไม่มีบริษัทไหนก็ปล่อยปละละเลย จะเอาใครที่ไหนมาแสดงก็ได้ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ เพราะบริษัทก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของบริษัทตัวเอง ลุงจึงมองว่านี่คือเป็นการเจตนา ก็เหมือนเจ้าของคอนเทนต์งาน บอกว่าความจริงแล้ว อยากทำให้มันหนักกว่านี้แต่กลัวคุกกลัวตารางกลัวถูกจับ นั่นมันบ่งบอกว่าอะไร มันบ่งบอกชัดเจนว่าตนเองนั้นรู้ สำนึกรู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรทำเรื่องอะไร ทำเพื่ออะไร นี่คือสิ่งที่ คนรับผิดชอบงาน ออกมาพูดเองออกมายอมรับเองว่าที่มันไม่หนัก ที่มันไม่รุนแรง เพราะกลัวถูกจับ เราจึงไม่ต้องไปพูดถึงว่า คนเหล่านี้คนพวกนี้มีเจตนาใดต่อ วัฒนธรรมของประเทศไทย มีเจตนาใดต่อสถาบัน ซึ่งมันก็คงชัด ลุงจึงเห็นดีเห็นชอบด้วยที่ คนไทยต้อง มีความสามัคคี แสดงออกให้มันชัดเจนว่า เราไม่สนับสนุนบริษัทนี้ บริษัทที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมไม่มีวัฒนธรรมขององค์กรไม่มีธรรมาธิบาลในบริษัท บริษัทเหล่านี้ไม่มีใครก็ต้องการบริษัทเหล่านี้เราต้องไม่สนับสนุน ซึ่งความจริง อย่างลุงเนี่ย ลุงต้องการซื้อของอีก หลายอย่าง เอาไหนๆก็พูดแล้วก็พูดให้จบ ลุงต้องการอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ตอนนี้ ซึ่งค่อนข้างจะมากพอสมควร โดยขั้นต้นนี้ก็กล่าวว่า จะซื้อแผงระดับ 500 วัตต์ขึ้นไป ประมาณ 20 แผง แบตเตอรี่ NMC อีก ก็หลายชุดอยู่ ที่ตอนนี้ต้องการมากก็คือ บอร์ดอินเวอร์เตอร์ 32 MOSFET ซึ่งลุงยังหาไม่เจอว่ามีใครขายในประเทศไทย ลุงก็อยากซื้อในประเทศไทยไม่อยากสั่งซื้อประเทศจีนเพราะมันช้า และมันเสี่ยงที่สินค้าจะเสียหายด้วย เอาเป็นว่าต้องการ 48 โวลต์ 32 MOSFET และอุปกรณ์อย่างอื่นก็มีพอสมควร อย่าง charger MPPT ก็ลุงต้องการ 60 แอมป์ 4 ตัว นอกนั้นก็เป็นพวก Active Balance BMS อะไรพวกนั้นซึ่งมันปลีกย่อย FC ของลุงคนไหน ทำธุรกิจเรื่องพวกนี้เสนอลุงมาได้ พอลุงก็กำลัง ดูว่าจะซื้อจากที่ไหน จะซื้อร้านค้าไหนที่ แสดงตนออกมาชัดเจนว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อสังคม ประเภทอย่างไรก็ได้ ลุงไว้เป็นอันดับรอง สำหรับบริษัท สำหรับร้านค้า ที่มีจุดยืนเพื่อสังคมชัดเจน ลุงก็จะเลือก ร้านค้าเหล่านั้น เลือกบริษัทเหล่านั้น ซึ่งตอนนี้ลุงก็ กำลังหากำลังรวบรวมอยู่ว่าจะซื้อจากตรงไหนซื้อจากที่ไหน นั่นก็คืออย่างที่ลุงบอกนั่นก็คือ แผ่นโซล่า mono half cell 500 วัตต์ขึ้นไป 20 แผง บอร์ดอินเวอร์เตอร์ 48 โวลต์ 32 MOSFET MPPT 4 ตัว 60 แอมป์ แบตเตอรี่ NMC ถ้า FC ของลุงคนไหนที่ทำธุรกิจพวกนี้อยู่ ลองทักทายลุงเข้ามาได้ครับ เพราะตอนนี้ลุงกำลังหาร้านค้าอยู่ กำลังดูอยู่ว่าจะซื้อจากที่ไหน ในเมื่อสังคมเขา ต้องการ ความสงบเรียบร้อยต้องการแสดงพลังเพื่อ รับผิดชอบต่อสังคมปกป้องสังคมร่วมกัน ลุงก็เห็นดีเห็นงามลุงก็ หยุดไว้ก่อนกำลังสร้าง กำลังเลือก ร้านค้าอยู่ ซึ่งต่อไปมันก็จะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆของลุงคนไหน ทำธุรกิจเรื่องพวกนี้อยู่ มีสินค้าในสต็อก ทักทายลุงมาได้ครับ สวัสดีครับ